บัว เก็บเก็บบัวบัวเก็บ เก็บเลยเก็บเลย เก็บไว้ว่าเก็บดึงไว้ดึงไว้ละไว้อย่าให้มันตีเขา อย่าให้มันตีเขาอย่าให้มันตีเขา ไปไล่ไปนู่นไป จะไปจะไปหัวจะไปเก็บเก็บ เก็บเก็บบัวเก็บไว้เก็บไว้บัว เก็บเก็บบัวบัวเก็บ เก็บเลยเก็บเลย เก็บมาเก็บมา อย่าลุ้นดีวะ น่ารักครับพี่บัวไปกับ น้องวายร้ายน้องวายร้าย น้องวายร้ายกับพี่บัวครับน้องวายร้ายกับพี่บัว ไปไล่เชียร์บัวบานทำไมวะ ฮะ เองไปกับพี่บัวมันเท่สุดแล้ว เห็นตุ๊กแกบอกพี่บัวไหมน่ะ รู้จักมือตุ๊กแกไหมเฮ้ยจระเข้จระเข้ไม่ใช่ตุ๊กแก ใครแล้วบอกช่วยผมด้วยครับ ช่วยผมด้วยครับ
Help me!
ดึงไอ้บัวดึงไอ้บัว อะไรบอกฮ้อน ฮ้อนนี่หลี ไปผมไป ลิ้นหอยแหละไปผมไป ไปผมไปไปผมไป พี่บัวก็เล่นนะภาพน่ารักน่ารักครับ วายร้ายกับบัวบาน เอา แล้วมาแล้วมา เฮ้ยเสียงไกลเสียงไกลวะ อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยเก็บไว้เก็บไว้ อย่าปล่อยเลยอย่าปล่อยเลย เก็บไว้ว่า บัวบานเก่งมากลูกดึงไปได้ไว้ อาจจะไปกินไก่ ดึงไปแล้วจะไปกินไก่ ดินหอยแท้ไปไร อะไรวะ ต้องมาเจอยังแบบนี้พี่บัวต้องมาเจออะไรแบบนี้ ดูบัวลอยนี่ เราไม่เห็นดื้อเลยลูก ที่จะมูสูเลยดื้อเบิ่งบักเตอร์แล่นเบิ่ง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  เบิ่ง ไปเราก็ไปน้ำในสู ไปก็ไปน้ำในสู อยากไปกับมูสูไปก็ไปน้ำใน เก็บซาลูกซาซาลูกซา แล้วจูงพี่บัว เอาจะไปจูงไปเลยไปหลอกทีนี้ เอา ผมต้องอยู่ข้างๆนะดูไปแล้ว ไม่งั้นหมาวิ่งไว พี่บัวแบบเวลาบอกขอเวลาแป๊บนึง ดีแล้วบัวปล่อยตรงนี้เลยพี่น้อง เก็บดีลูกเก็บดีเด้อ มาตีกันลูกมาตีกัน เก็บลูกเก็บเก็บเก็บดึงไว้ดึงไว้ละไว้อย่าให้มันตีเขา อย่าให้มันตีเขาอย่าให้มันตีเขา พี่บัว บอกปวดหัวกับเรื่องของหมา เตอร์ไปดิเตอร์บักเตอร์ว่าไง ไป ถึง ไป สิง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  เดี๋ยวฝ่ายเด้อฝ่ายเด้อเบรกก่อนเบรกก่อน สิงสิง ไปไปลูกไป ไป มาแล้วเก็บก่อนเก็บก่อน มาแล้ว มาส่งถึงที่แล้วครับ เอาหมามาส่งหอที่แล้วครับ หมามาส่งหอที่แล้วครับ เฮ้ยลุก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 ก่อน ลุกก่อนลุกเข้านี่ เปล่ากัน ตุ๊กแก ตุ๊กแกพี่บัวตุ๊กแกบอกเอาตุ๊กแกนาโนออกหน่อย นี่ ตุ๊กแกนาโนนะครับ ว้าวพี่บัวมาถึงซุ้มก่อนเพื่อนเลย เป็นภาพที่น่ารักมากนะครับ อันนี้หอบจะกินมาแล้วนี่ หอบจะกินมาแล้วมันร้อนแล้วนี่ ของคุณแม่ ไอ้นุ่น ซื้อให้เด็กๆลอยใส่ไหมลูกลอยใส่ไหม ไม่ได้ไป ตีปะครับผมรอปะครับ ผมรอปะครับตอนนี้ผมห่อนครับผม ถอดออกให้ผมได้ปะครับผมห่อนครับ ถอดออกได้ปะครับ ห่อนครับ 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 ไกลครับไกลอยู่ไหนครับ ไกลครับ ไกลครับ ไกลครับไกลครับ ขอไกลนะครับ อันนั้นก็ไปกวนสร้างระบักเตอร์นะ ไกลครับ ขอไกลกินนะครับ ทิ้ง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 เอาทิ้ง ทิ้ง
หลายแล้ววิดีโอประกาศลง ไปลงมา
โอเคนะครับผมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ